สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาคุยเรื่องกระทะให้ฟังนะครับ หลังจากที่ได้มีโอกาสไปเลือกซื้อกระทะมาพอสมควรนะครับ แล้วก็ไล่ดู YouTube ดูรีวิวดูอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยได้กระทะมาช่วงนี้ได้มาหลายใบนะครับ เดี๋ยวจะทยอยขนเอามาให้ดูทีละใบทีละใบนะครับ หลังจากที่ไปศึกษามาเนี่ยก็จะพบว่ากระทะที่มีในท้องตลาดนะครับ มันจะมีกระทะอยู่ประมาณเป็น10อะเป็น10แบบอะนะครับ เดี๋ยวจะไล่เล่าให้ฟังทีละอันเลยนะครับ อันแรกก็จะเป็นกระทะอลูมิเนียมนะครับ ที่เราเห็นใช้กันทั่วไปอลูมิเนียมที่ร้านอาหารตามสั่งชอบใช้นะครับ เอาไว้ดาวไข่มั่งผัดข้าวอะไรพวกนั้นนะครับ เป็นกระทะอลูมิเนียมที่เราเห็นคุ้นตานะครับ อันนี้ก็เป็นแบบแรกนะครับ อันที่2ก็จะเป็นพวกเทฟลอน กระทะเคลือบต่างๆนะครับอันนี้เราก็คุ้นตานะครับ คิดว่าทุกบ้านก็ต้องมีนะครับ ไอกระทะเคลือบเทฟลอน กระทะเคลือบหิน เดี๋ยวนี้มันก็จะมีหลายเคลือบละนะครับ ไม่อยากเอ่ยยี่ห้อนะครับ จริงๆก็จะมีใบที่ผมชอบนะครับ <coughs> ที่มาจากเกาหลีนะก็น่าจะมีกันหลายบ้าน แล้วก็ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นพวกสแตนเลส สแตนเลสก็จะเป็นกระทะที่ โอเค นะครับ ก็จะมีใช้ทั่วไป สแตนเลสมันก็จะแบ่งได้หลายแบบ จะมีตั้งแต่สแตนเลสชั้นเดียวนะครับ แล้วก็หลายชั้น หลายชั้นก็คือบางทีสแตนเลสเนี่ยมันมีข้อดีคือมันเงา มันสวยนะครับ พื้นผิวมันไม่ขึ้นสนิม มันไม่ออกซิไดซ์มันดีอ่ะ มันเงางามดูดีอ่ะ ทีนี้มันก็จะมีโลหะบางอย่าง อย่างเช่นเหล็กหรือทองแดงเนี่ย ซึ่งเหล็กเนี่ยมันก็จะขึ้นสนิมนะครับ อย่างทองแดงเนี่ยถ้าสัมผัสกับอาหารโดยตรงเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องมีอย่างอื่นมาเคลือบไว้ ทีนี้เนี่ยไอ้สแตนเลสเนี่ยเขาก็เลยมาทำเป็นหลาย layer ก็คือเอาสแตนเลสเนี่ยมาไว้เป็นพื้นผิวนอก ตรงกลางจะสอดไส้ด้วยเหล็ก หรือจะสอดไส้ด้วยทองแดงเนี่ยก็แล้วแต่สูตรนะครับ เพราะฉะนั้นสแตนเลสเนี่ยจะเป็นแบบวาไรตี้มาก แล้วราคาก็มีตั้งแต่ถูกยันแพงเลย พอเลยสแตนเลสไปเนี่ยก็จะเป็นทองแดงละ ทองแดงเนี่ยเท่าที่ผมดูมาเนี่ยน่าจะเป็นแบบตัวท็อปเลย ก็เป็นกระทะทองแดงแบบตัวท็อปคือราคาแบบโหดเลยใบหมื่นสองหมื่นเลย ถัดไปก็จะเป็นพวกเหล็กหล่อ cast iron เหล็กหล่อเนี่ยจะเป็นกระทะส่วนใหญ่เอาไว้เป็นกระทะทอดนะครับพอมันเป็นเหล็กปุ๊บเนี่ยข้อเสียของมันคือมันขึ้นสนิมนะมันก็ต้องหล่อด้วยน้ำมันไว้ตลอดเวลานะครับที่เขาเรียกว่า seasoning ก็จะต้องมีการเคลือบน้ำมันใช้ไปเคลือบไปใช้ไปเคลือบไป ข้อเสียคือเป็นสนิม แต่ข้อดีคือมันนำความร้อนดีมาก แล้วก็เก็บความร้อนดีมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะทอดกรอบอะไรเนี่ยกระทะเหล็กเนี่ยโอ้เทพเลย ทอดออกมานี่เทพเลยทำสเต็กเก็บความร้อนได้นานนะครับ กระทะเหล็กนี่ถือว่าเป็นตัวท็อปเลย อันถัดไปก็จะเป็นพวก carbon steel carbon steel ก็คือใบนี้ คือกระทะเหล็ก ที่ปั๊มขึ้นรูปนะครับเขาก็เอาเหล็กมาแผ่นหนึ่งถ้าเป็นพวกสาย craft เนี่ยก็จะเอาเหล็กไอ้แผ่นนี้มาตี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 จนกลายเป็นกระทะอันนั้นก็จะแบบราคาก็สุดกรูเหมือนกันราคาก็ใบเป็นหมื่นอะ แล้วก็มีแบบที่เขาใช้เครื่องปั๊มนะครับรีดออกมาแล้วก็เอาเครื่องปั๊มอย่างเช่นใบนี้ นะครับ เอาเครื่องปั๊มแล้วก็เอาหูมาติดนะใบนี้ผมก็เพิ่งได้มายังไม่เคยใช้นะครับของ Bk Black Steel นะครับมาดูกันเลยเริ่มกันที่ใบนี้เลย กระทะเหล็กนะครับ Carbon steel เนี่ยข้อดีของมันเดี๋ยวผมกลับไปที่ Cast Iron ก่อนกระทะเหล็กหล่อก่อนกระทะเหล็กหล่อเนี่ยข้อดีก็คือมันคงทนถาวรนำความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็เทพมากในเรื่องการทอดแต่ข้อเสียของมันเนี่ยคือมันหนักจริงๆเนี่ยผม เริ่มที่กระทะเหล็กหล่อนะครับซื้อมาตอนแรกๆเนี่ยฟิตมากซื้อมา 3-4 ใบเลยซื้อมาเสร็จก็แบบโอ้โหเอามา seasoning เอามาเคลือบอย่างดีเอาเข้าเตาอบอย่างดีไม่ติดไม่อะไรทั้งสิ้นทีนี้พอเอามาใช้จริงแม่งหนักยกไม่ไหว นะครับอันนั้นก็คือกระทะเหล็กหล่อหนักเกินผมก็เลยมองหาเฮ้ยมันมีไอ้กระทะที่มันแบบเป็นเหล็กเหมือนกันข้อดีเหมือนกันแต่มันเบาๆไหมวะ ก็เลยไปหาก็เลยเจอเฮ้ยมันมี carbon steel ซึ่งมันก็มีในรูปหลายแบบนะอย่างกระทะจีนเนี่ยกระทะที่เราเห็นตามภัตตาคารเขาใช้เนี่ยนะสีดำๆเนี่ยนะอันนั้นก็เหล็ก เป็น carbon steel เหมือนกันแต่ว่ามันรูปทรงมันก็จะตูดมันก็จะโค้งๆหน่อย นะครับ อันนั้นก็จะเป็น ของจีนแล้วก็ของญี่ปุ่นก็มีอีกก็เป็นกระทะเหล็กกระทะ carbon steel นี่แหละรูปทรงก็จะเป็นตูดโค้งๆแต่ว่าใบเขาจะอ้วนๆหน่อย นะครับตูดโค้งๆใบอ้วนๆแล้วก็มีหูเป็นไม้ยาวๆหน่อยซึ่ง ตัวเทพๆเนี่ยก็ใบเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับของญี่ปุ่น อ่ะทีนี้กลับมาดูที่อันนี้ ตัว Bk Black Steel เนี่ยอันนี้ผมเห็นมาคือมันมีขายที่ไทยคือตอนแรกผมก็ไปหาดูแหละว่าหลอดอะไรพวกนี้นะหลอดคือยี่ห้อที่เขาทำกระทะ Cast Iron นะกระทะเหล็กหล่อเนี่ยเอ๊ะมันนำเข้าไหมมันมี carbon steel มาด้วยไหมผมก็ไปหาก็ไม่มีแล้วก็เดินพยายามหายี่ห้ออื่นก็ไม่มี นะไปเจอยี่ห้อนี้ใบเนี้ยเป็น10นิ้วครั้งแรกซื้อมาเนี่ยคือซื้อ10นิ้ว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี12นิ้ว กับอีกใบหนึ่งที่เอาไว้ผัดเดี๋ยววันหลังผมเอามารีวิวให้ดู อันนั้นเนี่ย เอามาผัดคือมันจะมีโค้งๆขึ้นมาเดี๋ยวไว้ค่อยดูกัน นะครับ3ใบก็เลยสุดท้ายก็ไปสอยมาหมดเลย3ใบ นะครับทีนี้ carbon steel เนี่ย ก่อนใช้มันต้องทำไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะใบนี้ดูกันเลย นะครับใบนี้ยังไม่เคยแกะยังสดๆเลยเดี๋ยว โอเค ออกแล้ว นะครับ นี่ แพคเกจจิ้งมัน นะครับ ทีนี้เนี่ยตามคู่มือเนี่ยเขาบอกว่า ไอตัวเนี้ย เขาเคลือบแว็กมาก่อนใช้เนี่ยเราต้องเอาไปล้าง แบบดุดันเลยนะครับใส่น้ำยาล้างจาน ขัด นะครับหรือจะใส่น้ำต้ม ยังไงก็ได้ จนไอ้แว็กพวกที่เขาเคลือบมาเนี่ยหลุดออกให้หมดแล้วก็เริ่ม seasoning นะ seasoning ก็คือการเอาน้ำมันเนี่ยไปเคลือบ นะครับแล้วก็ ให้ความร้อนกับมันจนน้ำมันระเหยออกเหลือแต่ น้ำมัน <laughs> จะเรียกยังไงดีคือให้มันระเหยออกจนเหลือฟิล์มของน้ำมันนะครับเคลือบอยู่บนพื้นผิว ถ้าเราเคยเห็นพวกกระทะ ที่เขาทอดเคฟกระทะที่เขาทอดโรตีเนี่ยอาการแบบนั้นเลยคือโดนน้ำมันทุกวันจนแล้วน้ำมันก็ระเหยออกเหลือแต่คราบน้ำมันติดเอาไว้หลังจากนั้นเอาอะไรใส่ลงไปทอดเนี่ยมันก็จะไม่ติดกระทะละเพราะมันมีไอ้พวกนั้นอะไอ้พวกน้ำมันเนี่ยเคลือบไว้วิธีใช้ วิธี season เนี่ยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมมาทำให้ดู นะครับอันนี้เอามาโชว์เฉยๆเลย นะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยเจ๋งผมชอบ <laughs> ไซส์เซยสีเสือขนาดน้ำหนักเนี่ยโอ้โหได้มาก นะได้มากๆเลย นะเดี๋ยวเราต้องไปเริ่มจากทำความสะอาดมัน นะต้มน้ำลวกล้างไอ้พวกคราบที่เขาเคลือบมาออกให้หมดแล้วก็ season แล้วเดี๋ยวจะลองทำกับข้าวอะไรบนนี้ดูซะหน่อย นะครับ วันนี้ก็เอามาให้ดูเฉยๆนะครับราคาก็ถูก ถ้าเทียบกับกระทะเนี่ยผมว่าโอเคเลยราคาประมาณนี้ประมาณ1,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับลองไปหาดูแล้วก็มีเซลล์กันค่อนข้างบ่อย นะครับไปดูตามห้างอ่ะพารากอนเซ็นทรัลเนี่ยเหมือนจะมีทุกห้างนั่นแหละยี่ห้อนี้เอามาแนะนำก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยววันหลังผมมาทำความสะอาดแล้วก็ seasoning ไอใบนี้ให้ดูกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ